สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอ๋นะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเจอกันแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยฮานอย วี พี นะคะลาวนะคะ ทั้งหมดเลยรวมถึงลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วด้วยนะคะ น้องเอ๋ก็จะเขียนว่าลาวมาแล้วนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยออก แปดเจ็ดศูนย์ ล่างออกสี่แปดนะคะ ก็เข้าแปดศูนย์เจ็ดนะคะ ก็เข้าสามตัวเนาะแล้วก็เข้าเจ็ดศูนย์เน้นๆด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายลาวนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุด เลขเกิดจากการคำนวณมีเข้าไม่หลุดเสมอนะคะ ก็ที่สำคัญช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อย่างที่บอกค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ทุกท่านด้วย บางท่านแบบรอเนาะ เออ เมื่อไหร่จะลงสักทีน้องเอ๋พี่จะทำงานละใช่ไหมคะ ก็วันนี้มาลงให้แล้วนะคะ ก็จะพยายามลงมาให้ ก็ตอนนี้ลงติดต่อมาประมาณสิบวันละ นะคะ ลงให้พี่ได้รับชมกันนะคะสำหรับแนวทางของคนบ้าหวยรวยแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่งเนาะ ก็ทาง Facebook แฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอน ไปกดติดตามกันได้นะคะ บางครั้ง เออ ลืมลงทาง YouTube ไปลงในแฟนเพจอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ๆก็ไปกดติดตามได้เนาะ ฝากกดติดตามแฟนเพจให้ด้วยเนาะ แล้วเป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหม แข็งแรงดีนะคะ เนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องเราเนี่ยคือแบ่งปันให้ฟรีๆเนาะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชอบอย่างที่บอกเลยค่ะ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ในการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พร้อมที่จะรับชมแนวทางหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมแนวทางกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้เนาะ น้องเอ๋จะย้อนหลังของลาว งวดที่ผ่านมานะคะ ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วให้ดูก่อนว่าเข้าจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่หลอกนะคะ ปกไม่ได้หลอกนะคะ ตรงปกนะจ๊ะ ช่องเรานะคะ คิดเองคำนวณเองไม่เคยจกเลขใคร ไม่เคยก๊อปเลขใครหรือไม่เคยไปดูเลขใครนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเนาะ อันนี้เราคิดเองนะคะ คิดเอง ลงเอง เนาะ อ่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วเนี่ยออก แปดเจ็ดศูนย์ สี่สี่แปด เด่นเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็สามตัวแปดศูนย์เจ็ดนะคะ เนาะ แต่ห้องหนูก็จะได้ตั้งแต่กลางคืนแล้วแหละ อันนี้หนูคิดตอนคืนก็เลยอาจจะเบลอๆนิดนึง เรามาดูแนวทางวันนี้กันดีกว่า สำหรับลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวมาแล้วนะคะ เด่นห้า รองหกค่ะ เน้นห้าแปด ลองห้าสี่หกสี่ กันห้าเก้าหกเจ็ด เจ็ดห้าแปด สามห้าสี่ หนึ่งหกสี่นะคะสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว ชอบแคปไว้นะคะชอบแคปไว้ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกแนวทางที่ลง ส่วนเมื่อวานนี้แนวทางนะคะประจำวันที่สิบห้าเนาะก็ฮานอยนะคะออกนะคะสามหกสามสี่หนึ่งสองซึ่ง ไม่เข้าเจาะแต่เข้าตัวเด่นและตัวรองเห็นไหมคะหนึ่งกับสองนะเมื่อวานสำหรับใครรู้ก็คือเด้งไปหรือว่าวิ่งก็เด้งไปอย่างที่บอกเลยค่ะใครที่อยากจะได้ถอนนะคะอยากจะแบบในค่ากับข้าวค่าขนมค่ากาแฟอย่างเงี้ยแนะนำให้วิ่ง วิ่งได้ถอนแน่นอนค่ะ วันนี้วันที่สิบหกนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮานอยเด่นสามรองสี่ เน้นสามสองรองสามแปดสี่ห้ากันสามเจ็ดสี่หก สี่สามสอง เจ็ดสามแปดแล้วก็แปดสี่ห้า ฝากนะคะพี่ๆทุกท่านเนี่ยที่เข้ามารับชมชอบในทางน้องเอ๋จริงๆชอบน้องเอ๋จริงๆนะคะอยากให้น้องเอ๋มาลงให้ทุกวันรับชมกันตั้งแต่ต้นยันจบให้ด้วยนะคะเนาะ คอยคอมเมนต์ด้วยนะอ่ะสำหรับฮานอยพิเศษประจำวันที่ยี่สิบหก เด่นหนึ่งรองสอง เน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสองสามกันหนึ่งสี่สองแปด เจ็ดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งเก้าแล้วก็สี่สองสามค่ะ ฮานอย วี พี เมื่อวานนี้นะคะออกเก้าสามแปดห้าหนึ่งนะคะก็เด่นห้าไปเลยนะคะก็เข้าตัวเด่นเนาะวิ่งรูทนะคะ นะเจาะไปเที่ยวเมื่อวานวันอาทิตย์เจาะก็เลยไปเที่ยวนะคะ <laughs> ส่วนวันนี้ฮานอย วี ไอ พี ในวันที่ยี่สิบหกนะคะเด่นศูนย์รองเก้า เน้นศูนย์หนึ่ง รองศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง กันศูนย์สามเก้าแปด เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะก็พยายามมาลงให้ทุกๆวันเนาะก็จะมีเสริมมาทำว่าโอ้ไม่มีมาเลเซียหรอมาเลเซียนะจะมีวันพุธเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ตอนที่ลาวจำปาสักนะโหดูดิท่านผู้ชม ล้านลานมากบอกเลยนะคะแนวทางนะคะไม่เคยหลอกดาวนะนี่ไงก็เลยทำเป็นรูปดาวให้ดูนะคะสำหรับเมื่อวานนี้สามตัวบนออกสามหกเจ็ดสี่หกนะคะลาวจำปาสัก วิ่งรูทลากเจาะนะคะห้ามาหกมา ตัวรองหกเจ็ดนะคะก็เข้าหกเจ็ดด้วยนะคะเข้าตัวกันหกสี่อีกอ่ะ สามตัวอีกสามหกเจ็ดอีกอ่ะโอ้โหคือเข้าเนี่ยคือแบบ บนล่างสามตัวนะคะที่ไหนมีนะคะนี่แอดได้เลยนะแอดได้เลยซูมเข้าไปแอดได้เลยนะ นี่แอดได้เลยนะโอเคปะ อ่าต่อที่แนวทางต่อมา วันนี้ ยี่สิบหก ลาวจำปาสัก เอ๊ะคนบ้าหวยรวยแน่นอนจะกลับมาอีกแล้วค่ะนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแดงสิ้นเนาะจะบอกให้นะคะไม่ต้องทักมานะสำหรับ อ่า อื่นๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ลาวจำปาสักวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นห้ารองหก เน้น ห้าสี่ รอง ห้าศูนย์หกหนึ่ง กัน ห้าเก้าหกเก้า นะคะ หกห้าศูนย์ แปดห้าสี่ แล้วก็ เก้าหกหนึ่ง ลาวสตาร์ ศูนย์เจ็ดสี่ เก้าห้า เด่นห้า วิ่งรูทเจาะนะคะ ไม่เข้านะคะ วิ่งรูทห้ามาได้ถอนจ้ะ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน ลาวสตาร์ เด่นห้ารองหก เน้น ห้าสี่ รอง ห้าศูนย์หกสี่ กัน ห้าเก้าหกเจ็ด แปดห้าสี่ เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ เก้าหกเจ็ด นะคะสำหรับ ลาวสตาร์นะคะ ในห้องก็กรีดกรีดกรีดแตกกันอะไรก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นนิเคอินะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าสักนิดนึงเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รักนะคะ ชื่นชอบแนวทางของน้องเอ๋โอ้วันนี้อะไรก็ไม่รู้ผัดแป้งคือร้อนมากนะคะ ก็ต้องใช้แป้งร้อนจริงๆนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะหนูก็วันนี้ก็หยุดอยู่บ้านบ้างพักบ้างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทำงานทุกวันนะคะพี่อาจจะแบบเห็นว่าโอ๊ยมองไม่เลขไม่ชัดเลยเวียนหัวจังเลยนะคะ ไม่บอกดีๆใช่ไหมก็พยายามมาทำให้วันนี้หยุดนะคะ อยู่บ้านนะคะ หนูก็สบายเลยนะคุณบูมก็ซักผ้าใครที่ติดตาม บี เอ นะเขาตัวเลขอยู่รอสักนิดนึงเดี๋ยวรอซักผ้าเสร็จเดี๋ยวเขาจะมาทำคลิปให้นะคะ ฝากดูกันเยอะๆเป็นกำลังใจ เลขเกิดจากการคำนวณ มีเข้ามีหลุดให้กำลังใจกันเนาะไม่ใช่แบบเออเลขออกแล้วบอกทำไมไม่เจอนะคะ เลขเลขไม่เข้าบอกโอ๊ยไม่เข้าเลยตามไม่เข้าเลยไม่ทำแบบนี้นะคะ ไม่น่ารักเนาะก็คือพยายามคอมเมนต์นะคะ สิ่งดีๆ พลังบวกเราอยู่คนพลังบวก เราจะได้พลังบวกจากเขาไปนะคะ อย่าแบบเป็นคนคิดลบเยอะเนาะก็ขอทุกท่านเฮงปังนะคะ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้บ๊ายบายค่ะ